ทำสีบ่อยๆฟอกๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวหวีมันจะติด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 อย่างเงี้ยติดติดอย่างเงี้ยอ๋อ ถ้าไม่ใส่อะไรเลยไม่ใส่กับบำรุงเลยแล้วมันจะติดแบบนี้แหละติดแบบนี้แหละมาดูซิว่าผมพี่แต่จะใส่อะไรบ้างมันถึงจะหวีได้แล้วลื่นนะมาดูค่ะทำช่อหนึ่งให้ดูเลย ทำแบบนี้เลยทำแบบนี้เลยก่อนอื่นที่พี่ใช้ประจำพี่ก็จะใช้สเปรย์กันร้อนฉีดไปที่ผมของเราฉีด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 เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาออยดีว่าตอนที่ออยดีว่าจะดูนะมันจะหวียากมากแต่พอใส่ลูกตัวบำรุงนี้เสร็จแล้วเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะลื่นแล้วมันจะหวีง่ายสำหรับผมคนที่ทำสีไม่ว่าจะย้อมปิดหงอกบ่อยหรือสระด้วยน้ำอุ่นก็ตามนะเนี่ยมันจะเริ่มเห็นไหมหวีง่ายทันทีเลยออกง่ายมากนี่คือผมพี่แต่เลยเพราะเราฟอกบ่อยแล้วทำสีบ่อยๆติดงอกบ่อยและตามด้วย PPT นะตัวนี้เป็น PPT ของแมมโปโอ้ยมันกลิ่นทั้งหอมและมันช่วยเคลือบถนอมเส้นผมอีกหนึ่งรอบทำให้เส้นผมพี่แต่เนี่ยมีความมีน้ำหนักและไม่เหนอะไม่เหนอะเวลาใช้แล้วไม่เหนอะเนี่ยหวีเข้าไปหวีเข้าไปเธอจะเห็นได้ว่าความเงามันก็บังเกิดมันรวมทั้งสเปรย์กันร้อนออยดีว่าแล้ว PPT ใส่มันให้ครบทั้ง3ตัวนี่แหละดีเลิศเธอดูมันจะมีความเงาขึ้นมาไหมดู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 โอ้โห ทีนี้เวลาผมแห้งปล่อยแห้งเองแล้วเธอมาเทียบกับข้างนี้ที่ยังไม่ได้ใส่หวีไม่ได้นะเจ้าค่ะแล้วก็ข้างนี้เดี๋ยวเวลามันแห้งเองมันจะไม่มันนะมันจะไม่มันมันจะแห้งแล้วมันจะเป็นผมที่แห้งโดยธรรมชาติและมีความเรียงเส้นตรงมีน้ำหนัก3ตัวนี้เลยเราให้ลูกค้าดูเลย3ตัวนี้เลยใช้ประโคมเข้าไปทั้งผมเราเป็นแบบพี่แต่เนี้ยเดี๋ยวบ่อยๆเนี้ยใช้เลยจ้าทักสอบถามได้เลยว่าราคาเท่าไหร่ทักแชทนะเพจพี่แต่ขายดี ดูผมดูผมเอ้ยแล้วดูฝั่งที่ไม่ได้ใส่นะเด้อไม่ต้อง ใส่อย่างนี้แหละใส่อย่างที่พี่แต่ใส่นี่แหละผมเธอจะหวีได้สวยจริงๆไปติดตาม ฟังที่เพจพี่แต่ขายดีนะสอบถามได้เลยนะว่ามันมีตัวช่วยบำรุงเยอะแยะเลยสินค้าพวกนี้สินค้านำเข้าจากอิตาลีนะจ๊ะ